สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาก็อยู่วัดบ้านปางเนาะ ก็เป๋นวัดครูบาศรีวิชัยเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป๋นพิพิธภัณฑ์ของเปิ้น มา เดี๋ยวเฮาปาขึ้นไปดูขี้เตียน เอ้ย หยังก็
หุ่นขี้ผึ้ง
หุ่นขี้ผึ้งเนาะ ครูบาศรีวิชัยเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นเทียนขี้ผึ้งของครูบาศรีวิชัยเนาะเจ้าเนาะ ก็วัดนี่เป๋นวัดโบราณสถาน วัดเก่าแก่แห่งนึ่งในจังหวัดลำปูนเนาะ อยู่อำเภอบ้านลี่ ก็ครูบาศรีวิชัย วัดตรงนี้ก็จะเป๋นตี้เปิ้นบวชเฮียนครั้งแรก แล้วก็เป๋นตี้มรณภาพของเปิ้นเนาะ เดี๋ยวหื้อน้องปาล์มพาชมรอบๆ เจ้า พาน้องปาล์มพาชมกำ ก็จากนั้นเดี๋ยวเฮาจะปาไปผ่อพิพิธภัณฑ์ด้านล่างนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวตวยมาเลย ตรงนี้ถ้าเฮาบ่สามารถไปอันหยังก็ต๋ามพระธาตุตี้เกิด เฮาก็จะสามารถใส่ตรงนี้ได้เจ้า อันนี้น่าจะเป๋นเครื่องนอนของเปิ้น ของสมัยนั้น แล้วเดี๋ยวจากนี้ดูตรงนี้เสร็จเป๋นพิพิธภัณฑ์ของเปิ้นเนาะ พิพิธภัณฑ์ของครูบาศรีวิชัย เดี๋ยวเฮาจะปาออกไปดูข้างนอก สถานที่ข้างนอกแหมเจ้า ไป นี่เจ้า อย่าลืมชม เนี่ย อย่าลืมชมตรงนี้เจ้า นำโชคนำชัยให้กันค่ะ จะถ่ายเลย เดี๋ยวเอาไปใส่เสียงเอาก็ได้ โอ้ย
เออ